สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Digimon นะครับ เรียกว่าเป็นบล็อก RB01 นะครับ เรียกว่าเป็นรหัสใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Digimon Card Game นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย เรียกว่าอะไรดี มันเป็นรหัสที่ reprint ของเก่านะครับ แล้วก็มีของใหม่บางส่วนนะครับ เป็นภาคล่าสุดนะครับ Digimon Ghost Game นะครับ ก็จะมีเจ้าตัวของทางด้านกัมมามอนนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นร่างสุดท้ายแล้วของกัมมามอนนะครับ เป็นซิรุสซิลิอุตมอนนะครับอ่ะซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดกันนะครับ ในหนึ่งกล่องนี้นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง แพ็คนะครับ และในบล็อกนี้เนี่ยเรียกว่า ทางบันไดเนี่ยเขาเคลมมาว่า จะเป็นบล็อกที่มีการ์ดข้างในหรูหราหมาเห่าที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยซองนี้เนี่ยก็จะยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ซองนะครับ แล้วก็ซองจะค่อนข้างใหญ่กว่าปกตินะครับจำนวนการ์ดเนี่ยจะเรียกว่าเยอะกว่าปกติด้วยนะครับ นี่นะครับ เยอะเลยนะครับ เอาละเรามาเริ่มจากอันนี้แพงสุดเลย จริงๆมันมีใบที่แพงสุดอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งเราก็เป็นตัวซิริอุตมอนนี่แหละ เพียงแต่ว่าจะเป็นแบบ art เงินพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บไว้เปิดสุดท้ายนะครับ เริ่มจากทางซองแรกก่อนเลยแล้วกัน จริงๆแล้วชุดนี้เนี่ยเรียกว่าของใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ ของใหม่ๆเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าแบบนะครับ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นของเก่า reprint นะครับ อืมสมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเปิดมาดูเนี่ยก็จะเนี่ยก็จะเจอของ reprint ซะเยอะนี่ อันนี้มาจาก บี ที สาม นะครับ เรียกว่าเป็นของใช้งานทั้งนั้นนะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับ นี่กัมมามอนนี่ อันนี้เป็นอ่าเรียกว่าอะไรดีเป็นเป็นของชุดนี้เลยนะครับกัมมามอนชุดนี้เลย นะครับ ตัวนี้เนี่ยอ่าชื่อว่า บีเทลกัมมามอนนะครับ ตัวนี้มันบอกว่าลงมามีความสามารถ raid นะครับ raid เนี่ยคือการที่แบบจับอ่า สามารถย้ายเป้าเออนะครับ ประมาณนี้แล้วกันไม่อธิบายลึกแล้วกันนะ นี่ของเก่าอีกแล้วนะครับ แต่ว่าการ์ดชุดนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นฟอยล์ทุกใบนะครับ ก็เรียกว่าเป็นของที่แบบ เคยมีมานานแล้วแล้วก็เอามาใช้อ่าตัวนี้เป็นร่างสองของเจ้าน้องเอ่อร่างเลเวลห้านะครับของ น้องอ้วน น้องอ้วนเนี่ยชื่ออะไรวะชื่อ ลาเมอ ลามดลามดมอนโอเคลามดมอนนะครับอ่าตัวนี้ ของใช้งานแล้วก็เป็นไข่อีกแล้ว ถึงยังอ๋อมีมี่นะครับอ่ามีมี่นี่เป็นของใช้งานแบบ ใครที่ยังไม่เคยเอ่อเล่นดิจิมอนสีเขียวเนี่ยควรหามิมี่ไว้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น promo นะครับ และ เป็น น้องหมีนะครับ RB01 อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะ น้องหมีตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ขออ่านก่อนแบบ คือจริงๆผมก็ไม่ค่อยมั่นเรื่องดิจิมอนเท่าไหร่นะครับ ชื่อชินมอนไซมอนนะครับออกก็ชื่อเดิมเลยแต่ใส่ชินเข้าไปข้างหน้านะครับ น้องมีความสามารถนะครับ เ เมื่อวิวัฒนาการนะครับ เอาเลเวลสามนะครับ เพเอ่อ level สาม face down at the top of the owner security deck เอา level สามไปแปะไว้ที่ security เอ่อแล้วก็ opponent ฝั่งตรงข้ามนะครับ all of your opponent level สี่ or higher อ๋อ ก็ลบดิจิมอนฝั่งตรงข้ามเนี่ย เลเวล สี่ ขึ้นไปเนี่ยจะลบ สามพัน ดี พี นะครับ แล้วก็ security attack ลบหนึ่งนะครับ อืม ก็เป็นการเอาเขาเรียกอะไรนะ เอาดิจิมอนในสนามเนี่ยคือไปแปะ top สีเขียวนะครับ เลเวล สาม นะครับ เออ แล้วก็เมื่อตีนะครับ สามารถที่จะ trash อ่า นูเมนูเมมอนนะครับ ในไส้ของตัวนี้นะครับ เออ แล้วก็เอาไป อ๋อ trash แล้วก็เอานูเมมอนอ่ะ เอา เอานูเมมอนที่อยู่ใน ในตัวนี้นะครับ ไอ้นูเมมอนก็คือไอ้ตัวขี้นั่นแหละครับ เอาไปแปะใน ใต้สุดของ Security ของเรานะครับ ก็ถือว่าเก่งป่าวะ ก็น่าจะเก่งละมั้งนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ซองแรกผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าน้องเป็น เอส อาร์ นะครับ แต่ว่าสวยดีนะครับ มันเป็นฟอยล์แบบแปลกๆนะ ซึ่งไม่รู้จะอธิบายยังไงดี คือด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นสักๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบลื่นๆลงมานะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าตรงชื่อก็จะสักๆนิดนึงนะครับ นี่เห็นความสากของมันไหมอ่ะ มันสวยดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันเลยดีกว่า เฮ้ย แต่ เอส อาร์ ออกเร็วอ่ะ แบบผมก็ไม่มั่นใจนะว่าชุดนี้มี เอส อาร์ ทั้งหมดกี่ กี่ใบ กี่แบบว่าบล็อกหนึ่งจะออกกี่บล็อกกี่ซองนะครับ อ่า โปโรมอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตนะครับ น้องชื่ออะไรก็ไม่รู้ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ แล้วก็นี่ เทเลมอนนะครับ พาตามอน อ่ะ นี่ก็เป็นร่างของกัมมามอนอีกเช่นกันนะครับ ไอ้ไข่ตรงวีมอน อุ้ย ว้าว มีใบนี้ด้วย ฟอย อันนี้ไข่ของน้อง ชื่ออะไรวะ เจลลี่มอน เออ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่เหรอ ตัวนี้ไม่มั่นใจแล้ว ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทากาโตะนะครับ วีมอน อ้วน และ โอ้ข้างหลังแม่ง ระยิบระยับมาเลยอะฟับเข้าให้ โอ้โห เป็น เอส อาร์ นะครับ อื้อหือ ไม่ โอ้โห อธิบายความสวยงามไม่ถูกเลยครับ เฮ้ย มันสวยจริงว่ะ นี่ตอนแรกคิดว่าเป็นเสกอะเนี่ย โอ้โห ตัวนี้เป็นตัวใหม่อีกแล้วครับ ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ ชื่อ ชื่อว่าหา หาข้อมูลแป๊บนะครับ หาข้อมูลแป๊บ เอ๊ะ ทำไม หรือว่านี้เป็น พี เอ วะเนี่ย น่าจะเป็น พี เอ นะ เออ ตัวนี้ชื่อว่า เออ เป็น พี เอ จริงๆครับ ตัวนี้ชื่อ Arc อาร์คชูรัสมอนนะครับ โอ้โห ชื่อโค้ดอ่านโคตรยากนะครับ สามารถ อีโว จากตัวที่เป็นกัมมามอนนะครับ ที่มีเทค เทคติดคำว่ากัมมามอน อ๋อ นี่เป็นร่างหนึ่งของกัมมามอนนะครับ เขาบอกว่าเมื่อ อีโว สามารถเอากัมมามอนเนี่ยที่ติดเทคอยู่เนี่ยจากในกองทิ้งของเรานะครับ เข้ามาเสียบที่ใต้ตัวนี้ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำลายดิจิมอนเลเวล เอ่อ เลเวลรวมนะครับ เอ่อ น้อยกว่าดิจิมอนในดิจิโรดิวชั่นการ์ดนี้นะครับ ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็มี text on delete ด้วยนะ เมื่อตายนะครับ return หนึ่ง digimon card from your hand นะครับ อืม อ่า return หนึ่งการ์ด then อ๋อ ถ้าเมื่อตายให้ return หนึ่งการ์ด แทนที่จะ trash ตัวซิริอุสมอนนะครับ เออ แล้วก็สามารถที่จะเล่นหนึ่งไอ โพซิมามอน from your hand without paying mana cost ก็เป็นเขาเรียกอะไรดี มันเป็นเซตกัมมามอนอ่ะ ตายแล้วก็ หยิบหนึ่งการ์ดขึ้นมือนะครับ แล้วก็ trash ซิริอุสมอนนะครับ จากในมือ แล้วก็สามารถ play เล่นตัวที่ชื่อว่าโปรซิมามอนได้นะครับ ซึ่งโปรซิมามอนคือตัวไหนก็ยังไม่รู้นะ เออ แต่นี้ พี เอ แน่นอนแล้วนะครับ ว้าว เฮ้ย พี เอ ออกหนึ่งแล้ว ทำไม พี เอ ออกเร็ว แต่เขาบอกว่า rate บล็อกนี้เนี่ยจะเยอะกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี เอ เนี่ยก็อาจจะมีหลายใบก็ได้นะครับ ให้คิดไว้ก่อนนะครับว่ามีหลายใบ หลอกตัวเองอยู่ มันจะคล้ายๆตอนที่เราเปิด อี เอ็กซ์ นะครับ มันจะมีหลายใบ โอ้ Hidden Potential นะครับ อืม เนี่ย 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 นูเมมอน นะครับ นี่ นะครับ โอ้ มีแต่ตัวดีๆ อ๋อ นี่ก็เป็นกัมมามอนเนี่ย อันนี้คือกัมมามอนที่เป็นร่างมืดๆเนี่ยครับ น่าจะไปต่อกัน อุ้ย อ่า เกมอน Security บวกหนึ่งนะครับ เดวิลมอน นะครับ อากูมอน นะครับ อากูมอนหาเทมเมอร์ นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ หรือว่าไอ้นี่มันคือนูเมมอนวะ จำชื่อไม่ได้ อันนี้มอนไซมอน เออ ไม่ใช่นูเมมอน นูเมมอนคือตัวเมื่อกี้ถูกแล้ว แล้วก็ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น อ่า เมมดำนะครับ อืม อันนี้ปู่มีครบแล้วนะครับ อันนี้ขายได้เลยนะครับ เมมดำไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ แต่มีครบสี่แล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะสวยกว่าใบเดิมไหมนะ แยกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ชึงโอ้ไข่ไข่น้องไอ้นี่โอ้ดิลิเคตแพน กาบูมอนเจลลี่อากูมอน พามอนกัมมามอน อ่าตัวนี้จำไม่ได้แล้วนะครับพาตามอนนะครับ แล้วก็เวอร์มอนนะครับเออเราก็มีความรู้เหมือนกันเนี่ย อ่าตัวนี้มาจากซองอุ้ยว้าวเฮ้ยสวยอ่ะอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ว้าวว้าวว้าวเป็นตัวใหม่เป็นน้องใหม่นะครับที่มาในเซ็ตโกดนะครับเรียกว่าเอ้ยสวยว่ะ เออใบใบสุดท้ายมันจะฟอยแบบ เดี๋ยวเราแยกไว้ก่อนดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตอนจบนะครับ เมื่อกี้มันก็จะมีน้องไอ้นี่อีกใบหนึ่งนะครับ นี่อ่าอีกใบหนึ่ง เรียกว่าเออพอพอมันฟอยยกระดับมันก็สวยขึ้นจริงๆนะ เออแล้วก็มีทางด้านของ พี เอ ไปแล้วอีกหนึ่ง อ๋อไม่ขาดนะครับ โอ้ซองเหนียวมาก โอ้ คือจริงผมพยายามจะแกะให้ได้ท่านี้นะเพราะว่าถ้าแกะแกะได้ท่าอื่นเนี่ยบางทีการ์ดมันอาจจะบิ่นมุมอะไรเงี้ย แล้วก็มาน้องหุ่นยนต์จำชื่อไม่ได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในร่างของกามามอนเหมือนกันนะครับ เป็นร่างเขียว เออ นี่มีแต่ร่างกามามอนนะ เฮ้ยตัวนี้คุณพ่อไม่ใช่คุณพ่อ อึดเฮ้ย ทาเครุ และ จบด้วยวีมอนนะครับเฮ้ยไม่ใช่โอ้ย อันนี้เป็นร่างของน้องเขียวนะครับร่างสุดยอดของน้องเขียวชื่อว่า เดรดราดราบิดมอนนะแรปแรปบิดมอนนะครับเออก็จะเป็นเป็นกระต่ายจริงๆนะความสามารถเป็น blocker นะครับแล้วมันบอกว่าเมื่อ อีโว มาหรือเมื่อตีนะครับสามารถที่จะจับฝั่งตรงข้ามนอนได้หนึ่งตัวนะครับดิจิมอนฝั่งตรงข้ามนอนได้หนึ่งตัวถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีตัวที่หัวตั้งอยู่ในสนามเลยเราจะได้ memory บวกหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อจบ turn นะครับหนึ่งอ่าเลือกหนึ่งโปเกมอน ที่อยู่ในสนามนะครับเอ่อที่มีติดชื่ออันโกลมอนอ่าอินอ่าในใน text card นะครับเอ่อ your opponent อะไรวะ อ่า เอ็น ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง of your Digimon in play with Angoramon in attack อ๋อสามารถเลือกตัวที่มีติดเทคอันโกลมอนเนี่ยวิ่งไปตีดิจิมอนฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งตัวนะครับก็ ก็โอเคนะก็โอเคหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าก็ถือว่าได้ซ้ำบอร์ดนะครับ เอาละตอนนี้นะครับ เอส อาร์ ออกสองใบแล้วนะครับซึ่งปกติดิจิไอ้กล่องพวกเนี้ย เอส อาร์ มันก็ออกไม่เยอะอยู่แล้วนะครับออกสามใบก็น่าจะหมดแล้วนะครับ โอ้ย เอาจริงนี่คือ อือหือ ไม่อยากจะบอกน้องๆเลยว่าซองมันเหนียวแบบชนิดที่ว่า โอ้โห นี่คือผมเปิดเป็นคนที่เปิดซองเป็นประจำเนี่ยยังหนักเลยนะ ไม่เอาละ เอากรรไกรแล้วกัน กรรไกรก็ต้องตัดให้ดีนะครับ ต้องกดหัวรูให้ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะตัดนะครับว่า ว่าเราจะไม่ตัดโดนการ์ดแน่นอนนะครับ หนักข้อเหลือเกิน เอาละ มา โห นี่เพิ่งครึ่งทาง ผ่านไปสิบสองนาทีแล้ว เอาใบโฆษณาออก ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ เทเรมอน เจลลี่มอน เอ่อ ชื่ออะไรวะ น้องหมา จำไม่ได้แล้วนะครับ ว้าว โอ้โห นี่มันก็ เอาจริงใบมันก็ซ้ำๆเกือบหมดเลยนะ อุ๊ย บูปามอน อ่า เทมเมอร์ใหม่ และ โห ใบอะไรวะเนี่ย ทะลุขอบขนาดนี้ อ๋อ เป็น promo นะครับ เคยเป็น promo มาก่อน และใบสุดท้ายนะครับ หรูๆเลย อ่า เป็น เอส อาร์ ใบที่สามของเรานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ เป็นหนึ่งใน Royal Knight เลยนะ ตัวเนี้ย จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือตัวเก่านะครับ แล้ว เอส อาร์ ครบหมดแล้วเหรอ ถ้างั้นน่ะ หรือว่ามีแค่สามใบ หรือว่ามีมากกว่า หรือว่าทุกซอง ทุกซอง ถ้าไม่ออกไอ้นี่ก็ออก เอส อาร์ ไปเลย หรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ บล็อกนี้เนี่ยราคาแพงกว่าปกติด้วยนะครับ เออ อ่า โคโลมอนนะครับ โอ้ Hidden Potential นะครับ โอ้ย ไข่กัมมามอน เอ้ย ชายเกรมอน เอ้ย ไลท์เกมอนนะครับ และ และ ไข่วะเนี่ย อ่า เป็น เอส อาร์ อีกใบหนึ่งครับ แต่นี่เป็น เอส อาร์ ใหม่ หรือว่านี่คือร่างสุดท้ายของเจลลี่มอน ถ้าเป็นร่างสุดท้ายของเจลลี่มอนจะโกรธมากนะครับ แม่งไม่ แม่งโคตรไม่สวยเลยนะครับ แม่งเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดไปซะแล้ว จากน้องเป็นสาวน้อยน่ารัก ตอนนี้เป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ชื่อว่าแอมฟิมอนนะครับ อ่า น่าจะเป็นร่างสุดท้ายของ น่าจะเป็นร่างสุดท้ายของเจลลี่มอนจริงๆนะเนี่ย โอ้โห ถ้าขึ้นมาแล้วเป็นหุ่นยนต์อย่างนี้ อย่าโตมาดีกว่านะครับ <laughs> เอาล่ะ เราบูลลี่น้องเกินไปนะครับ ไม่อยากเชื่อว่าจะโตเป็นร่างนี้ คืออยากบอกว่าผมยังไม่ได้ดูการ์ตูนภาคโกดเกมเลยนะครับ แม้ดูแบบช่วงแรกๆเฉยๆนะครับ ว่ามันเออมันมันก็สนุกดีนะอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้ดูต่อนะครับ และที่สำคัญนะ มันหาดูยากด้วยครับ ไอ้ ไอ้โกดเกมเนี่ย ก็เลยแบบยังไม่ได้ดูนะครับ เอาละ เอ่อ เกรมอนนะครับ แล้วก็ล่างอันนี้นะครับ อันนี้ตัวอะไร บี ที ห้า อือ โอ้ สีแดงแดง แฟบโอ้ไรเกมอนเฮ้ยยังมีใบนี่ว่ะ ไม่ใช่ใบโฆษณา ไร้สาระจริงๆเฮ้ยแต่นี่มันก็ เอส อาร์ นะแสดงว่า เอส อาร์ มีทุกซองเลยครับแต่ว่าไอ้นี่ไม่ใช่ เอส อาร์ นะหรือ เอส อาร์ วะ เออ เอส อาร์ วะ อ๋ออย่างนี้ เอส อาร์ ออกทุกซองนะครับ ยกเว้นตัวนี้สิตัวนี้ไม่ใช่ เอส อาร์ ป่ะ ก็ใช่ด้วยว่ะอ๋ออย่างนี้ เอส อาร์ ออกทุกซองนะครับอย่างนี้ไม่ต้องห่วงแล้วเรามีของพอเล่นแน่นอนนะครับ เอส อาร์ ออกทุกซองนะครับโอ้แสดงว่าเอ่อเรียกว่าดีเมมบูทเนี่ยออกค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าโอ้ถ้าเป็นเรท เอส อาร์ เนี่ยเหยียบแย่งกันแบบ แน่นอนจริงนะครับ เอาใบโฆษณาออกก่อนนะเพื่อกันการสับสนพาตามอนนะครับ อ่ากามามอนพามอนนะครับ ก็ซ้ำๆนะพวกนี้เนาะ ก็ไม่มีอุ้ยไทจีไทจีเก่านะครับที่ได้ใช้กันอย่างยาวนาน นะครับ ฟึบ อ๋อนี่เป็นโปรโมนะครับและ ใบสุดท้ายนะครับลึกเหลือเกิน น่าจะเป็นเมมบูทแล้วล่ะอันเนี้ย เมมเขียว ว้าวโอ้เมมเขียวใหม่ครับอันนี้เนี่ยผมยังผมขายของเก่าทิ้งไปหมดแล้วนะครับแต่ก็โอเคได้ของใหม่มานะครับ แล้วก็ ต่อเนื่องเลยครับ โอ้ Delicate Pan นะครับเอาเอาเอาไอ้นี่ออกไปก่อน เอาขยะเอาไปก่อน Delicate Pan เจลลี่ อ่าแต่ละตัว ซ้ำทั้งนั้นนะครับแบบมันมีไม่เยอะแน่ๆเลย ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาดีๆนะ มีมี่ใบที่สองครับและ ยังไม่สุดครับเหลืออีกใบหนึ่งครับ เป็น เป็นดิจิมอนแน่ๆครับและ อ่าตัวเดิมเลยครับนี่ถ้าพูดว่าไงก็แล้วแต่อันนี้ครับ พี เอ กับธรรมดาครับมาพร้อมกันเลยนะครับ โอ้ย ตัวเดิมเลยนะครับ เอาล่ะเหลือแค่สองซองเท่านั้นกับหนึ่งโปรโมนะครับ ตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วครับเพราะว่าคลิปเริ่มยาวแล้วนะครับจะยี่สิบนาทีแล้ว คนดูเลยจะคนดูจะเหนื่อยนะครับ ชูมอนนะครับ ออกูนิมอนนะครับ เฮ้ยน้องแมวน่ารัก ฮึดอืม ใบนี้คุ้นๆเหมือนมีความสามารถดีๆนะครับ อึดและใบสุดท้ายครับ ลึกเหลือเกิน ฟับอุ้ยดีฟีดเอาว่า แต่ก่อนแพงนะครับแต่เหมือนกับว่ากล่องนี้เนี่ยเหมือนเขาพูดกันว่าเสกมันจะออกทุกทุกซองนะครับแต่ก่อนดีฟีดนี่ค่อนข้างแพงนะเออนี่เป็นดีฟีด reprint ก็ไม่รู้จะราคาเท่าไหร่นะครับ มา ซองสุดท้ายนะครับ เรียกว่า พี เอ ออกตรงนี้ไหม ผมยังไม่เห็นหน้าตาซิริอุสมอนเลยครับซิริอุสมอนก็คือเนี่ยไอตัวหน้าซองเนี่ยครับยังไม่เห็นเลยนะครับ ได้แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งสีดำนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ ว้าวคีดีฟีดว่ะ อัมมามอนนะครับ อันติเมตแฟร์พาวมอน เดวิล วีมอนแจมมิ่งนะครับ หุยอากูมอนตัวนี้ก็เป็นอากูมอนที่ดีนะครับแต่ว่าได้มาใบเดียวเอง และใบสุดท้ายนะครับเป็น เหมือนเทมเมอร์เลยโอ้ดิจิมอนแล้ว ฟึบ โอ้โห อ่าเดี๋ยวนะมันคือ มันมันก็คืออะไรวะร่างก่อนดีฟีดอ่ะอ่าอะไรวะอัลเตอร์โอเมกามอนอัลเตอร์ไออะไรวะ จำไม่ได้แล้วว่าร่างนี้ชื่อโอเมกามอนอะไรนะครับโอ้แต่นี้เป็นใบเก่า reprint นะครับเฮ้ยสวยสวยสวยแต่ว่าอ่ะบล็อกนี้ผมก็ค่อนข้างจะอาจจะเรียกว่าเค็มก็ได้นะเพราะมีคนหลายคนก็พูดนะครับว่าเออมันออกมันออกได้ พี เอ ถึงสองใบนะแต่ว่าผมมาใบเดียวนะครับแล้วก็ได้เสกมาเป็น defeat นะครับ แล้วก็มา ซองอุ้ยแต่ว่าซองโบโมผมมีไอ้นี่ด้วยนะ มียับยับอย่างนี้ด้วยนะแบบว่าซีนมาไม่ดีด้วยนะ นี่ซีนมาไม่ดี ซึ่งอยากบอกน้องว่าอันเนี้ยมันมีหลายใบนะแต่ว่ามันมีใบแพงสุดด้วยนะใบแพงสุดก็คือซิลิอุสมอนนี่แหละ ขอแบบอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ขอลุ้น ถ้าเป็นซิลิอุสมอนเนี่ยต้องเป็นเลเวลหกนะครับ พลังต้องหมื่นกว่า อ่าจบแล้วครับพลังพันเดียวครับว้าวออกมาเป็นเจลลี่มอน นะครับสำหรับท็อปเปอร์โอเค วันนี้นะครับก็สรุปว่า เอส อาร์ เนี่ยออกทุกซองนะครับแล้วก็ตัวเซกเนี่ยออกแน่ๆนะครับการันตีหนึ่งใบ พี เอ การันตีอีกหนึ่งใบนะครับประมาณนี้นะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็ลากันตรงนี้เลยขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ